สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ นิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยนะคะพร้อมทั้งได้นำเรื่องเล่าในชีวิตของใครหลายคนนะคะ มาสะท้อนเป็นมุมมองให้น้องๆได้รับฟัง เพื่อที่จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ไม่ให้น้องๆได้ทำผิดหรือว่าทำบาปลงไปนั่นเองนะคะ การนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะเรามาฟังเรื่องราวกรรมของหญิงท่านหนึ่งนะคะ ที่ในชีวิตผ่านมาของเขานั้น ได้ไปสร้างกรรมด้วยการ เล่นของต่ำย่ำของสูง และเธอคนนั้นนะคะ ได้เข้าใจว่าสิ่งต่ำๆที่เธอได้ทำลงไปนั้น จะทำให้สามีรักสามีหลง แต่สิ่งผิดที่เธอได้คิดและทำลงไปนั้น มันกลับสร้างกรรม และผลกรรมนั้น ก็ได้ย้อนมาให้ชีวิตของเธอตกต่ำ ทำมาหากินไม่ขึ้นจนไม่ได้เงยหน้าอ้าปากต้องก้มหน้าชดใช้กรรมนั้นสืบไป ฟังเรื่องราวของหญิงท่านนี้ดูนะคะ อุ๊ย เสียงอุทานของหมอนวดจับเส้น ที่กำลังไล้ฝ่ามือของแกทายาหม่องหรือว่าอะไรสักอย่าง ที่มีกลิ่นรุนแรงคล้ายยาหม่อง หรือว่าน้ำมันมวย ไปบนแผ่นหลังของยี่หวา จนมันร้อนวาบไปทั่ว เพราะแกเอาฝ่ามืออันร้อนระอุนั้น ลอดเสื้อยืดของยี่หวาเข้าไปด้านใน และไหลมือนั้นไปทั่วๆก่อนที่จะไล่เลียงนิ้วหัวแม่มือและฝ่ามือลงไปบนแผ่นหลังของเธออีกรอบ หญิงสาวรู้ทันทีว่าคำอุทานนี้เกิดขึ้นเพราะขณะที่ทายา แกจะเห็นรอยฟกช้ำดำเขียวเหล่านั้น ไปโดนอะไรมานะน้อง อ๋ออุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ ยี่หวาตอบเลี่ยงๆเพราะยังไม่รู้สึกคุ้นเคยกับหมอนวดคนนี้ดีนัก และได้ยินมาว่า ถ้าจะมานวดกับเจรีหลอคนนี้ ถ้าได้คุยด้วยไม่ว่าจะถูกคอหรือไม่ แกจะชวนคุยน้ำไหลไฟดับ เห็นเล่ากันว่าแกมีฝีมือนวดดีมาก ใครมาจะต้องติดใจมากันบ่อยๆ แต่เสียอย่างเดียว หมอนวดคนนี้แกคุยเก่งไปหน่อย ลูกค้าบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ ที่ชอบก็เพราะว่าเวลาแกคุยจะเพลินๆ แกก็จะนวดแถมให้ ถ้าไม่มีคนอื่นจองคิวต่อคิวแกก็จะนวดไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเรื่องที่คุย นวดแถมให้แบบไม่รู้เวลากันเลยแหละ คนที่ไม่ชอบ ก็เพราะตั้งใจจะมานวดเพื่องีบหรือว่าผ่อนคลายความเครียดสักเล็กน้อย ก็กลายเป็นว่าจะต้องมาถางตาคุยกับแก หรือไม่ก็ฟังแกคุยอย่างเพลิดเพลินไปฝ่ายเดียวด้วย ตอนที่ยี่หวาซ้อนมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านเช่าของหมอนวดคนนี้ ก็ยังนึกกลัวอยู่เพราะว่ามอเตอร์ไซค์พาลัดเลาะเข้าซอกเข้าซอย มาในชุมชนที่ไม่คุ้นเคย ดูน่ากลัวชะมัดเหมือนจะได้เห็นภาพจากข่าวเวลาพวกตำรวจบุกจับผู้ร้าย หรือว่าไปตรวจหายาบ้าผู้ค้าพวกยานรกก็มักจะซ่อนอยู่ในถิ่นที่มีอะไรแบบนี้ แต่เมื่อตกปากรับคำว่าจะมานวดแล้ว และพี่เขาก็ตามมาส่งด้วย ก็เลยพออุ่นใจได้บ้าง พี่ที่พายี่หวามามีชื่อว่าพี่ต่อ แกเป็นสาวประเภทสองที่นิสัยดีและเป็นคนตลกเฮฮาด้วย พี่ต่อเป็นช่างทำเล็บต่อเล็บเพ้นเล็บมือให้ยี่หวามานานปีคุ้นเคยกันดี เพราะว่าเวลานั่งทำเล็บมันทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ จึงเป็นธรรมดาที่จะต้องพูดคุยกันไปด้วยจะหลับก็ไม่ได้ พอคุยคุยกันมากขึ้นยี่หวาก็บ่นว่าปวดหลังไม่หายสักที แกก็บอกว่า แกรู้จักหมอนวดจับเส้นอยู่ในละแวกนี้คนหนึ่ง เก่งมากๆ แกหายก็เพราะหมอนวดคนนี้แหละ ค่านวดก็ไม่แพงแถมแกแก้โรคได้เก่งมาก ถ้านวดถูกใจจะให้ทิปแกก็แล้วแต่เรา พอได้ยินดังนั้นยี่หวาจึงรีบจัดแจงหาเวลาแล้วก็นัดแนะกับช่างเพ้นเล็บคนนี้ ให้เขาพามาส่งทันที ให้ยี่หวาได้รู้จักที่ทางไว้ก่อน หากถูกใจวันหลังจะได้มาเองได้ ดีที่วันนี้พี่ต่อแกปิดร้านเพ้นเล็บ จึงอยู่เป็นเพื่อนยี่หวาได้ พอขึ้นมาบนบ้านซึ่งเป็นบ้านไม่ใช่บ้านเช่า บ้านของเจรีหลอ อยู่บนชั้นสองเป็นห้องเล็กๆแคบๆยี่หวาก็ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆยังไงชอบกล ไม่ใช่ว่ากลัวการนวดเพราะใจนั้นอยากจะหายปวดหลังเต็มทีอยู่แล้ว แต่กลัวบรรยากาศที่ไม่เคยคุ้นแบบนี้มากกว่า แม้คนจะอยู่กันแออัด เสียงคนพูดคนเดินกันไปมาจอแจตามซอกซอยข้างล่างก็ตามทีเถอะ แล้วเจ็บไหมเนี่ย ไม่หรอกค่ะโดนมาหลายวันแล้ว เจรีแกถามยี่หวาต่อทันที แต่ตอนนั้น พี่ต่อกำลังคุยโทรศัพท์อยู่จึงไม่ได้สนใจการคุยกันนี้ แหมคนเราสมัยนี้ใจคอโหดร้ายนะ ตัวเล็กๆผอมบางอย่างเนี้ยเนี่ย หนูน่ะจะไปสู้ใครเขาได้ล่ะลูกอยู่ไม่ได้ก็เลิกกันไปเลยอย่าให้เขามาซ้อมเอาซ้อมเอาแบบเนี้ย ดูสิเนื้อขาวๆเนียนๆเป็นรอยเต็มไปหมดเลย ยี่หวาบอกไม่ถูกว่าตัวเองขำหรือว่าโกรธที่ถูกหมอนวดทึกทักเอาว่ารอยฟกช้ำดำเขียวบนแผ่นหลังของตัวเองนั้น ถูกคนอื่นซ้อมมา แต่ก็ไม่ได้คิดจะโต้ตอบอะไร แกคงจะคิดว่ายี่หวา คงโดนใครซ้อมมาจริงๆ เพราะขนาดยี่หวาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แกก็ยังคงความคิดเดิมของแกอยู่ดี เพราะว่ารอยหมาฟัดนี่ ดูไปมา มันก็เหมือนถูกคนซ้อมมาจริงๆ ยิ่งตอนที่ยี่หวาโดนหมากัดมาใหม่ๆด้วยแล้ว ใครที่ได้เห็นเขาก็จะว่ารอยเหมือนถูกซ้อมมายังไงอย่างนั้น อาจจะเพราะว่าหมาที่บ้านเพื่อนตัวนั้น มันมีอายุเยอะมาก คมเขี้ยวของมันเลยไม่ขลัง ความชราทำให้มันไม่สามารถฝังคมเขี้ยวลงในเนื้อของยี่หวาได้ แต่แรงขย้ำของมันก็ทำให้เกิดวงเขียวๆม่วงๆเป็นจ้ำๆเต็มไปหมดเพราะมันขย้ำได้ทีละสี่รอยเขี้ยว วันนั้นมันขย้ำยี่หวาอยู่หลายครั้งแต่ความมันเขี้ยวแผลที่หลังและต้นแขนจึงเกิดขึ้นนับไม่ถ้วน หนำซ้ำยังมีแผลถลอกปอกเปิกจากการล้มลงกับพื้นซีเมนต์ด้วย อโหสิกรรมเขาเถิดนะลุงนะอย่าผูกใจเจ็บมันจะเป็นบาปเป็นเวรต่อกัน ค่ะหนูไม่ได้โกรธอะไรเขาเลย ยี่หวาตอบตามจริง เหตุที่เกิดขึ้นก็เพราะความซุ่มซ่ามของตัวเองโดยแท้ หมาตัวนั้นมันทั้งอายุเยอะทั้งป่วยด้วยโรคเบาหวานขึ้นตา มองอะไรไม่ค่อยจะเห็น จมูกมันก็คงจะรับกลิ่นไม่ค่อยรู้แล้วว่าใครเป็นใคร ยี่หวาไปบ้านของเพื่อนนั้นออกจะบ่อย คุ้นเคยกับมันเป็นอันดี แต่เหตุที่ถูกมันกัดก็เพราะอุบัติเหตุจริงๆ ยี่หวาซุ่มซ่ามสะดุดขาตัวเองแล้วก็ล้มฟาดไปยังร่างของเจ้าหมาที่มันกำลังหมอบแทะกระดูกของเล่นมันอยู่ มันคงทั้งตกใจและโมโห มันก็เลยฟัดยี่หวาซะน่วม ซึ่งยี่หวาถือว่ามันเป็นเคราะห์หามยามร้ายของตัวเอง ไม่ได้คิดจะโทษมันเลยสักเล็กน้อย ตรงกันข้าม ยี่หวาสงสารมันเสียด้วยซ้ำ ที่คงทั้งตกใจและเจ็บด้วย ดีแล้วล่ะลูกใครมันร้ายกับเราอะนะก็อย่าไปร้ายตอบเขาแล้วถ้าจะเอาคนแบบนี้มาเป็นแฟนเป็นผัวเนี่ยนะอย่าเด็ดขาดร้ายๆแบบนี้ตัดได้แต่เลยอย่าเอามาเป็นเสน่ห์กับชีวิต ใครใครกันเจรีตัดลูกตัดผัวใครกันอะไรที่ไหน น้ำเสียงของพี่ต่อดังขึ้นสวนทันควันนี่หล่อนคงจะเสร็จจากการเมาส์ทางโทรศัพท์แล้วเป็นแน่ จึงได้หันมาสนใจเรื่องที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่ เพราะเจ๊แกเข้าใจผิดคิดว่ายี่หวาถูกคนทำร้ายมา ฉันก็พูดทั่วๆไปนั่นแหละนางต่อ พวกผู้ชายเนี่ยนะเลวเหมือนกันทั้งนั้น บทที่มันอยากจะได้เราอ่ะมันก็จะทำดีสารพัดพอเบื่อแล้วนั่นแหละลงมือลงไม้ทำร้ายเราเอาจนเจ็บจนตายได้ก็มีนะ เหมือนตัวเองเคยโดนมาละสิ เออสิยะฉันน่ะผ่านมาแล้วหรอกนะถึงได้บอกเตือนนางหนูเนี่ย กลัวว่าจะไปหลงผิดคิดทำอะไรไม่ดีไปเล่นของต่ำย่ำของสูงมันจะบาปกรรมลงโทษเอาเปล่าๆแหม สมัยเนี้ยเขาไม่ต้องใช้มนต์ดำของต่ำของสูงอะไรหรอกเจ๊เขาใช้เงินตรากันทั้งนั้นแหละ ฉันก็พูดเผื่อๆไว้ในนางต่อเหมือนฉันไงเคยหลงผิดไปทำเขาไว้ซะเยอะตอนนี้ล่ะเป็นไงล่ะยิ่งกระโดนถีบลงนรกชั้นลึกสุดจนไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกนะ ตายตาย โชคดีจังนะคะที่หนูน่ะไม่มีเมน <laughs> ฮ่า เสียงช่างเพ้นเล็บกับหมอนวดยังคงคุยกันต่อไปเรื่อยๆ จนยี่หวารู้สึกดีใจ ที่อย่างน้อยก็ไม่มีใครวกกลับมาคุยเรื่องของเธออีก และที่รู้สึกได้จนทำให้หูผึ่งนั้นก็คือเรื่องของต่ำของสูงอะไรนั่น ยี่หวาได้ยินมาว่าการที่จะดึงผู้ชายให้กลับมาหานั้น ความจริงแล้วมีเทคนิคง่ายๆใกล้ตัวนิดเดียวเท่านั้นเอง พวกที่ร้านเสริมสวยที่ยี่หวาเคยตามแม่ไปทำผมตั้งแต่เด็กๆเขาพูดพูดกัน บอกเคล็ดลับนั้นให้มาว่า แค่ใช้ประจำเดือนเท่านั้นก็เอาอยู่ไม่มีเลือดนะดีแล้วนะมันเป็นของต่ำเลือดเนี่ยมันมีอาถรรพ์โดยธรรมชาติเลยนะ หมอนวดของยี่หวาเริ่มบรรยาย แล้วนั่น มันก็ทำให้เธอตื่นเต้นจนตัวชา ลืมไปหมดว่าตอนนี้กำลังเจ็บจนสะดุ้งเป็นพักๆเพราะแกทั้งบีบทั้งเคล้นเส้นสายที่มันตึงอยู่แถวสะบักแต่เรื่องที่ได้ยินอยู่นั้น มันทำให้ยี่หวาหูผึ่งแต่ก็ยังแซงทำเป็นหลับตาพริ้ม ปล่อยให้คนสองคนนั้นคุยกันอย่างเมามันปากต่อไป แล้วที่ยี่หวาตั้งใจฟังเรื่องนี้ก็เพราะกำลังคิดจะใช้ของสิ่งเดียวกันนี้แหละ ดึงใครคนนั้นให้กลับมาอยู่กับเธอ หลังจากที่เขาตัดสายสัมพันธ์กับเธออย่างไม่มีเยื่อใยเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนึกเมื่อไหร่ ก็ยังเจ็บปวดอยู่ไม่หาย แล้วก็เสียใจอยู่ไม่วาย เพราะยี่หวาทั้งรักและลงทุนกับผู้ชายคนนั้นไปมากเหลือเกิน เลือดประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยนะมันเป็นของต่ำเพราะมันเกิดมาจากตรงนั้นน่ะต่ำไหมล่ะ <laughs> แล้วมันน่ะก็เป็นชีวิตที่ผิดหวังแกเข้าใจใช่ไหมนางต่อ มันอุตส่าห์ฟูมฟักตัวมันเองรอเชื้อให้มาผสมแต่ดันแห้วน่ะ เท่ากับว่ามันตายไปพร้อมกับความผิดหวังแล้วก็รอที่จะสมหวังตลอดเวลา มันก็เลยมีความอาฆาตแค้นสิงอยู่ในนั้นด้วย ก็อยากได้เชื้อผู้ชายนั่นแหละมันอาถรรพ์นะอาถรรพ์ล้วนๆเลย แล้วถ้าหนูไม่มีประจำเดือนหนูน่ะจะเรียกผัวคืนได้โดยเอาประจำเดือนของเจ๊มาให้มันกินละทำได้หรือเปล่า ยีบ้า ฉันน่ะมันวัยหมดประจำเดือนแล้วเว้ยจะบ้าหรือไงอายุฉันน่ะป่านนี้แล้ว เอ้าถามจริงๆไม่ใช่ของเจ๊ก็ได้อ่ะขอเป็นของคนอื่นน่ะเป็นของพี่หนูน้องหนูอะไรเงี้ยเอามาให้มันกินได้ป่ะ ไม่รู้เว้ยไม่เคยลองฉันมีฉันก็เอาแต่ของฉันนั่นแหละให้มันกินยังไม่เคยไปขอของคนอื่น ว่าแล้วอย่างเนี้ยพี่เคนเขาจะกลับมาหาหนูไหมเนี่ย ยายบ้าแกนี่มันบ้าจริงๆนะเขาเอาไว้ใช้กับคนที่เป็นผัวเป็นเมียกันเท่านั้นโว้ย เลือดประจำเดือนน่ะไม่ใช่น้ำมันพรายจะได้ไปดีดใส่พระเอกหนังคนนั้นคนนี้แล้วก็จะได้วิ่งหน้าเริดมาหาแกน่ะ เอ้าจริงดิว่าแย่เลยงั้นหนูน่ะก็จะต้องหาผัวเป็นตัวเป็นตนให้ได้ก่อนสินะ เออถ้าตามสูตรมันก็ต้องอย่างนั้นแหละเจ๊ก็ไม่รู้นะว่ามันจะใช้ประจำเดือนคนอื่นได้หรือเปล่าแต่ฉันว่าแกอย่าทำเลยนะ อ้าวมาตัดหนทางกันง่ายๆอย่างนี้นะเจ๊ ก็หนูนะเผื่อเอาไว้ไงเผื่อหนูมีผัวแล้วผัวหนูนะมันคิดไม่ซื่อเผื่อจะไปมีเมียใหม่เป็นนางชะนีอย่างเงี้ย กระเทยก็เสียหน้าใช่ไหมล่ะของของเราก็จะต้องดึงเขากลับมาสิ กรณีกระเทยเนี่ยข้ายังไม่รู้จริงๆว่ะแต่พูดตามตรงเลยนะ ไม่ว่าจะอะไรอ่ะเองก็อย่าไปทำเลยนะนางต่อมันบาปกรรม คนโบราณเขาก็พูดไว้ว่าอย่าเล่นของต่ำอย่าย่ำของสูงชีวิตน่ะมันจะตกต่ำไม่ได้เงยหน้าอ้าปากทำมาหากินก็ไม่ขึ้น ก็ไม่เห็นมีใครเป็นอะไรนี่ ก็ฉันนี่ไงล่ะเห็นอยู่ทนโทษเนี่ย ตายเจ๊เจ๊เคยเอาประจำเดือนให้ผัวกินจริงๆหรือไงตาสิงเนี่ยนะแกมีดีจนถึงกับเจ๊น่ะต้องหลอกให้แกกินประจำเดือนเลยหรือไงแล้วเจ๊น่ะเคยแย่งตาสิงกับผู้หญิงคนอื่นด้วยหรือไงจ๊ะ ไม่ใช่เว้ย ไอเนี่ยข้าอยากให้มันไปไปจะตายไป แกอยากได้ไหมล่ะข้ายกให้ <laughs> กลัวเลยสิแต่ที่ข้าพูดถึงเนี่ย มันสมัยก่อนโว้ยสมัยข้าสาวๆข้าน่ะงามแงะกว่านี้ต้องไม่รู้เท่าไหร่นะโว้ย สมัยนั้นน่ะนางงามประจำอ่างไม่มีใครงามเท่าข้านะเว้ย ยี่หวา ได้ฟังคำต่อล้อต่อเถียงของคนคู่นั้นแล้ว ก็อดที่จะอมยิ้มไม่ได้ เจรีหลอนั้นพอจะเห็นเขาความงามได้บ้างนิดหน่อย แต่รูปร่างก็ผอมมากแทบจะมองหาความงามอวบอิ่มส่วนเว้าส่วนโค้งที่เคยมีนั้นไม่เจอ ไม่น่าเชื่อว่าการเวลาจะทำร้ายคนได้อย่างร้ายกาจนัก ส่วนหน้าตาแกนั้นอาจจะเคยสวยอยู่แต่ผิวที่เป็นฝ้าหนามีกระฝังลึก กระดำกระด่างนั้นกระจายอยู่เต็มหน้า ลบความงามที่เคยมีไปจนหมด ที่ร้ายที่สุดแกปล่อยให้ฟันตัวเองหลอคาปากแบบนี้นี่เองอันเป็นที่มาของชื่อเจรีหลอนั่นเอง แต่ถ้าฟันแกมีเต็มปากสักหน่อยมันก็คงจะพอดูได้อยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด ทำไมแกถึงไม่ขวนขวายหาฟันปลอมมาใส่ก็ไม่รู้ อุ้ยภูมิใจนะน่ะนางงามประจำอ่างเนี่ยเกียรติประวัติในชีวิตหรือจ๊ะเจ๊ คนระดับข้านะมาได้ไกลขนาดนั้นเนื้อตัวเป็นที่ฉกชิงแย่งตัวกันสมัยนั้นได้ ข้าก็ว่าข้าหรูแล้วว่ะข้ามาจากก้นท้องร่องสวนท้องไร่ท้องนานู่นตะเกียกตะกายมาถึงนี่ได้ก็ไม่ธรรมดาแล้ว แล้วไงเป็นเทพีอ่างแล้วยังไงต่อ ข้าก็เป็นที่รักของคนหลายคนนะสิวะใครๆนะก็หลงรักข้าประเคนข้าจนหมดจิตหมดใจ แล้วทำไมแม่เทพีสาวดาวเด่นถึงได้หล่นมาจากสวรรค์ดันหล่นมาถึงก้นซอยกับพระเอกสิงห์นี่ได้ละจ๊ะ ก็มันเป็นกรรมอย่างที่ข้าบอกเองกับบอกนางหนูนี่ไว้ไงล่ะ ว่าอะไรก็ตามที่คนโบราณเขาเตือนไว้อะว่าอย่าไปทำกรรมมันมีจริง แล้วเจ๊ไปทำอะไรไว้ล่ะอยากขยักไว้เลยไหนๆก็เล่ามาถึงนี่แล้ว แหมข้าก็อยากจะเล่าจนจบหมดหรอกนะถ้าไม่ถูกกวนประสาทจากเองซะก่อนน่ะ เอ้าใครใครมันจะไปกวนเจ๊เนี่ย ก็แกนี่แหละนั่นนางต่อฉันจะเล่าเล่าแกก็มาขัดเรื่อย อุ๊ย sorry sorry โทษทีโทษทีนะคะค่ะค่ะค่ะหนูต่อไม่ขัดใจคุณพี่เจรีก็ได้เชิญเล่าต่อได้ตามใจโลดหนูอยากรู้จริงๆนะจ๊ะ เออให้มันน่ารักน่ารักแบบนี้หน่อยสิ เออหนูพลิกตะแคงหน่อยจ้ะ เจรีพูดชมกระเทยปากดีแล้วก็บอกยี่หวาให้พลิกตัวตะแคง ทีนี้เธอก็ไม่ต้องเงี่ยหูฟังหรือคอยประงกหัวเพื่อรอฟังเรื่องอย่างลำบากอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ยังสงวนท่าทีด้วยการหลับตาพริ้มเพราะว่าอยากรู้เรื่องที่เจรีแกได้ใช้ประจำเดือนเรียกผัวกลับเต็มทนแล้ว สมัยข้างามๆอยู่นะ มีทั้งผัวทั้งกิ๊กเยอะแยะไปหมด เราชอบคนไหนก็เลี้ยงเอาไว้ขอเงินอะไรที่มันเป็นกลเม็ดเคล็ดลับเนี่ย งัดมาใช้ทุกกระบวนท่าละแกเอ้ย รายไหนที่มันทำท่าว่าจะตีจาก ฉันน่ะก็จะเอาประจำเดือนนี่แหละหยดลงไปในแก้วเบียร์แก้วเหล้าให้มันกิน เวลามันนอนก็กางเกงลิงเรานี่แหละเช็ดหน้าเช็ดตามันเอาห่มหัวมันไว้ก็ยิ่งดี ว้ายตายอกอีแป้นจะแตกมันดีหรือคะเจ๊ ดีไม่ดีข้าก็ทำมาแล้วทั้งนั้นแหละตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดเรื่องดีเรื่องชั่ว ข้าน่ะจะเอาแต่เงินมัน แล้วเองรู้อะไรไหมล่ะ คนพวกเนี้ย ไม่ค่อยยอมจากข้าไปไหนหรอกนะบางคนน่ะพวกเมียมันตามมาถึงที่ห้องข้าร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายมันยังไม่สนใจเลยนะ ทั้งรักทั้งหลงเจ๊ว่างั้นเถอะ เออสิวะ หลงจนโงหัวไม่ขึ้นทีเดียวแหละ ต่อให้จากข้าไปไหนไกลก็ไม่นาน เดี๋ยวก็แจ้นกลับมาหาแล้ว ของมันเคยๆอ่ะ ยี่หวาหูผึ่ง ฟังกลเม็ดเคล็ดลับนั้นอย่างตั้งใจ ในหัวของเธอตอนนี้ เริ่มวาดแผนการไว้สารพัด ว่าจะใช้กลวิธีใด ให้เขากลับมาหาเธออีกครั้ง อาจจะต้องใช้อุบายหลอกล่อ ให้ดื่มน้ำที่ว่านั้นที่บ้าน ต้องหยดของดีใส่ลงไป พอไม่ให้รสชาติแล้วก็กลิ่นมันเปลี่ยน เพียงเท่านี้ก็สำเร็จ ไม่นึกว่ามันจะง่ายดายได้ขนาดนี้ มิน่าล่ะ พวกผู้หญิงที่ทำงานบริการ หรือว่าผู้หญิงหากิน จึงได้ชื่อว่า ดึงผู้ชายให้มาหาตัวได้เก่งนัก มันก็คงเพราะใช้วิธีสกปรกแบบนี้ทั้งนั้น มันไม่ได้ทำให้ใครถึงตายนี่นา ไม่ตายหรอกนะ ถ้ามันไม่ดันมาเจอกันเอง แล้วฆ่ากันตายน่ะ แล้วของเจ๊น่ะ ไม่ถึงกับอย่างนั้นใช่ไหม ไม่มีหรอกเว้ย ข้าสับรางเก่ง อ้าว แล้วมันจะบาปได้ยังไงอ่ะ มันบาปก็เพราะว่าเราอ่ะ ไปเล่นของต่ำไงแหละนางต่อ เอาของต่ำๆไปให้เขากินน่ะ เจตนาให้เขารักเขาหลง เพื่อเอาข้าวของมาปรนเปรอเรา ความจริงอ่ะ เขาจะไม่หลงไม่รู้ล่ะ แต่พอได้กินน้ำอาถรรพ์นี้เข้าไปแล้วอ่ะ มันไม่รู้จักหน้าลูกเมียมันแล้วนะ มีอะไรเท่าไหร่ก็ขนมาประเคนให้ข้าหมดเลย ลูกเมียเขาก็เสียใจสิ คงทั้งเจ็บใจ หรือไม่อ่ะ ก็อาจจะแช่งชักหักกระดูกข้าไปด้วย ข้าก็ไม่รู้นะ เพราะข้าไม่สน ข้าสนแต่ทางจะเอาให้ได้เท่านั้น มันเป็นงานของข้านี่นะ ข้าก็ต้องอยู่ต้องกิน สมัยนั้นน่ะ ข้าคิดได้แค่นี้เอง ไม่กลัวบาปกลัวกรรม ไม่กลัวคำสาปแช่งของใครทั้งนั้น อ้าว แล้วย่ำของสูงล่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ ก็หัวคนไงล่ะ พวกผู้ชายเนี่ยเขาถือไว้สูงสุดเกล้าเลยนะ ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ แกไปตบหัวเขาเล่นได้หรือไง แล้วเนี่ยเราเป็นใคร ผู้หญิงอ่าง แล้วเราทำอะไรล่ะ เอาน้ำล้างไอ้นั่นน่ะ ไปให้เขาล้างหน้า เอากางเกงลิงไปโปะหัวมันเล่น แล้วเป็นไงล่ะ อาถรรพ์ไหมล่ะ คนถูกทำมันไม่รู้ตัวหรอกนะ ว่ามันน่ะหมดแล้วซึ่งเกียรติยศศักดิ์ศรี หมดแล้วซึ่งวิชาอาคม เจอน้ำล้างไอ้นั่นไป ก็ไม่เหลือหรอ สง่าราศีหมดไปเลย ทำมาค้าขายก็ไม่ขึ้น มีแต่จะตกต่ำไปเรื่อยๆ แต่เราเป็นคนทำ เรารู้นี่นะ เราเจตนาทำ เรารู้ดีเต็มอกว่ามันไม่ดี แต่ก็ทำเพราะอยากได้เขาไง อยากได้ของของเขา นึงต่อ รู้ไหมล่ะ ของพวกนี้ มันเข้าตัวทั้งนั้นนะเว้ย เอาของต่ำเข้าตัวเอง เจ๊ เจ๊ทำจริงๆเหรอเนี่ย ก็เออสิวะ ก็ถึงได้บอกไงล่ะ ยิ่งทำมันก็ยิ่งเข้าตัว ตอนนั้นนะก็รู้ทั้งรู้นะว่ามันไม่ดี แต่รักเขานี่ว่า อยากได้เขานี่ว่า ก็ไม่สนมันแล้วล่ะ สมัยนั้นน่ะ เจ๊มีเสน่ห์ล้นตัวนะ เงินทองมีใช้ไม่ขาด อูฟูซะไม่มีอ่ะ สุขสบายก็เพราะว่าเล่นของต่ำๆนี้ทั้งนั้น แต่พอวันร้ายคืนร้ายมาถึงนั่นแหละ หมดตูดหมดตัว ทำมาหากินทางนั้นไม่ได้ หาคนมาเลี้ยงเป็นตัวเป็นตนไม่ได้ คงเพราะว่าทำมามาก จนอาถรรพ์น่ะเริ่มกลับมาที่ตัวแล้ว ตกต่ำยิ่งกว่าหมาข้างถนนซะอีกนะเว้ย มันไวขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊ ใช่ ข้าน่ะนะ ติดทั้งเหล้าติดทั้งยา หมดสง่าราศี ไปที่ไหนก็ไม่มีใครเขาต้อนรับ มีคนมารักมาชอบก็ไม่มีใครเขาจริงจัง แค่หลอกฟันหลอกใช้ ตกต่ำขนาดไปขอทานอยู่ข้างถนนนะ เป็นบ้าเหล้า แล้วก็ถูกจับเข้าโรงพยาบาลประสาทไม่รู้กี่ครั้ง กว่าจะได้มาเจอตัดสิงนี่ได้อะ มันก็ไม่แย่นี่นา ทุกวันนี้เจ๊ก็ทำมาหากินได้ มีบ้านมีผัว มีเงินใช้ มันก็ถูก แต่ว่าข้าน่ะมีวันนี้ได้แกเอ้ย ตกนรกเป็นยี่สิบปี แล้วตาสิงห์เนี่ยข้าได้ก็เพราะกรรมนะ ไม่ได้เพราะว่าความรักสุดชีวิต หรือว่ามีจิตพิศวาสอะไรมันนัก แต่เพราะมันน่ะเคยขู่เอาไว้ ว่าถ้าข้าจากมันไปเมื่อไหร่ ก็ตายเมื่อนั้น ฟันข้าน่ะที่หลอเนี่ยนะ ก็เพราะว่าฝีมือมันทำ ไอ้สิงห์เนี่ยมันตามหึงตามหวง แล้วก็ชกปากเอา จนข้าน่ะฟันหลุด แล้วก็สั่งห้ามไม่ให้ไปใส่ฟันใหม่นะ มันอยากให้ข้าน่าเกลียดแบบนี้แหละ ข้าจะไปไหนจากมันไม่ได้ ต้องกลับมาเป็นหมอนวดจับเส้น หาเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน แล้วก็หาเงินให้มันซื้อเหล้ากินไปวันๆ ข้าน่ะเป็นขี้ข้าของเจ้าสิงห์ไปจนกว่าจะตายจากกันยังไงล่ะวะนางต่อ จริงหรือไงเนี่ย หนูไม่เคยรู้เรื่องเลยนะเจ๊ งั้นก็รู้ซะสิ แล้วถ้าเองรู้ว่าใครน่ะ คิดจะเล่นของต่ำย่ำของสูง อย่างที่ข้าเคยทำอ่ะ ก็บอกให้มันมาคุยกับข้า มันจะสาธยายให้ฟังทุกอย่าง มันจะได้รู้ไง ว่ากรรมก็ทำให้คนอื่นเสื่อมเสียตกต่ำเนี่ย สุดท้ายอ่ะ มันจะเข้าตัวเราอย่างไรบ้าง ตัวข้าเองอะนะ ถ้าไม่ได้ไปพบพระ ไม่ได้ไปถือศีลกินเจ เพื่อขออโหสิกรรมอะไรอ่ะ ชีวิตข้าก็คงไม่เหลือมาถึงวันนี้หรอกวะ ยี่หวา ได้ฟังบทสนทนาระหว่างคนสองคนนี้แล้ว ดวงตาของเธอก็สว่าง หัวใจก็พลันสว่างไปด้วย รู้สึกดีขึ้นมาทันที เหมือนดังกับว่า ตัวเองคงเคยทำบุญไว้เยอะ ถึงได้ดลให้เธอมาพบพี่ต่อ แล้วก็เจรีหลอที่นี่ ในวันนี้ แล้วยังได้ฟังเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย เรื่องร้ายๆที่คิดไว้ว่าจะทำให้ได้ก่อนหน้านั้น จึงได้มาลายจากใจไปทันที ที่ได้ฟังเรื่องจากปากของเจรีจบลง นับเป็นกุศล เป็นความดีอันยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ตัวเองได้เคยทำไว้แต่ปางไหนหนอถึงได้มาได้ยินเรื่องจริง จากปากของคนที่เคยทำผิดไว้แล้วเช่นนี้ ต่อไป ก็ไม่มีวันที่ยี่หวาจะคิดเรื่องอะไรต่ำๆแบบนี้อีกแล้ว ไม่มีวันเพราะว่ายี่หวากลัวบาปกรรม มันจะคืนสนองเหมือนที่เจรีหลอได้พบอยู่ มันยิ่งกว่าการตกนรกเสียอีก ค่ะจบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ คนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะก็คงจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของผลกรรมที่เจรีหลอเธอได้เคยทำเอาไว้ และเรื่องเล่านี้นะคะก็คงจะเป็นเหมือนคำสารภาพบาปนะคะ ที่ควรจะนำมาเปิดเผยให้ผู้ที่คิดจะสร้างกรรมแบบนี้ลงไปนะคะควรที่จะเลิกคิดแล้วก็หลีกเลี่ยงกรรมนี้ซะนะคะ
นาทีกัมมะสมังพลังแน่ไม่มีคนไหนก็อินรมิมาทุบลอยคุณวง สร้างกรรมดีนี่บันดังนาตัวโนมาและนักบ้างต้อยต่ำแต่เกิดมาพาเป็น ชนายมหา บุรุษ พระพุทธองค์เห็นจริงจึงได้ชี้ลงตรงกรรมจำแนกไว้ บาปบุญเก่าที่เราเคยก่อ ตามการมาร้อน ใจเลย